วันนี้มากิน Shabu Lab บุฟเฟ่ชาบูเนื้อออสเตรเลียกินได้แบบไม่อั้นไม่จำกัดเวลาร้านเขาตกแต่งสไตล์ห้องทดลองเหมือนแลบวิทยาศาสตร์ที่นี่มีน้ำจิ้มให้เลือกแบบจัดพร้อมสูตรที่ปรุงยังไงก็อร่อยอย่างอันเนี้ยเป็นน้ำจิ้มสูตรงาแล้วก็น้ำจิ้มรสชีสแปลกมากไม่เคยกินที่อื่นมาก่อนโซนลูกชิ้นแล้วก็ผักเป็นแบบตักเองเนื้อออสเตรเลียที่เนี่ยเป็นเนื้อคุณภาพดีเขาสไลด์แบบสดๆให้ถาดต่อถาดเลยนะน้ำซุปเขาก็มีให้เลือกเยอะมากแถมเรายังเปลี่ยนน้ำซุปได้แบบไม่อั้นอีกด้วยแล้วยังได้หม้อส่วนตัวคนละหม้อคือดีเวอร์หม่าล่าที่เนี่ยกลิ่นหอมมีความเผ็ดชานิดๆส่วนซุปน้ำดำที่เนี่ยอร่อยมาก
บุฟ ที่ ร้าน เหมือน ที่นี่ เต็ม อย่าง แล้ว คือ โซน เนื้อ เขา แล้วนะ แถม แล้ว ซุป มี ส่วน คือ
กลิ่นหอมไม่เค็มรสชาติกลมกล่อมสุดๆเป็นบุฟเฟ่ที่เราจะได้ทดลองกินน้ำจิ้มแล้วก็น้ำซุปหลายๆสูตรเลยนะทีเด็ดของร้านน่ะคือเนื้อตุ๋นแบบไม่อั้นเขาตุ๋นเนื้อมากำลังดีเนื้อนุ่มแต่ยังพอได้เคี้ยวแล้วยังมีข้าวสวยให้พร้อมอันนี้คือดีเลยมาลองกันได้นะที่
เป็น ที่ เขา เนื้อ แล้ว อัน มา
Shabu Lab สาขาบรรทัดทองร้านเขาเปิดทุกวันตั้งแต่เที่ยงถึงสามทุ่มเลย
ร้าน